ขอบคุณที่สนับสนุนครีมเจลอิฟนะคะเราได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยนะคะจากทุกๆคนนะคะก็อยากจะบอกว่าการเองเนี่ยเป็นคนใช้เองจริงๆเนาะเลยกล้าบอกต่อได้ว่าครีมเจลอิฟเนี่ยดีจริงๆนะคะครีมเจลอีฟเนี่ยนะคะทำให้หน้ากระจ่างใสนะคะเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นนะคะและที่สําคัญที่กระชอบมากอย่างหนึ่งคือเวลาการเป็นประจําเดือนใช่ไหมสิวมันจะขึ้นใช่ไหมคะครีมเจลอิฟเนี่ยจะทําให้รอยสิวเนี่ยดูจางลงค่ะใครที่ยังไม่มีติดบ้านนะคะ ซื้อเก็บไว้ที่บ้านแล้วนะคะครีมเจลอิตัวนี้นะคะซื้อได้ที่ไหนซื้อได้ที่ตัวแทนจําหน่ายทั่วประเทศเลยนะคะเราจะมาปฏิรูปผิวให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ